อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียนกันต่อนะครับ ตัวอย่างที่ค้างไว้ครับ ก็บอกว่าจงพิจารณาว่าเส้นตรงกับระนาบต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่ สมการเส้นตรงก็ให้มานะครับ สมการระนาบก็ให้มา <coughs> คราวนี้ถ้าสมการถ้าเขาให้สมการมา สิ่งที่เราจะได้ก่อนเพื่อนเลยก็คือเวกเตอร์ครับ ใช่ไหมครับ เส้นตรงเนี่ยมีเวกเตอร์อยู่อันหนึ่ง ซึ่งขนานเส้นตรงนะ จะมีเวกเตอร์อยู่อันหนึ่ง ซึ่งขนานกับเส้นนะครับ เป็นเวกเตอร์ v ส่วนระนาบเนี่ยจะมีเวกเตอร์อยู่ตัวอันหนึ่ง ซึ่งตั้งฉากกับระนาบนั้นใช่ไหมคราวนี้ดูจากรูปก็ได้นะ ดูจากรูปก็ได้โจทย์เขาบอกว่านะโจทย์เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าเส้นตรงกับระนาบต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่นะครับถ้าเราดูรูปเนี่ยนะอันนี้รูปเนี่ยจริงๆเวลาเจอโจทย์เนี่ยคุณต้องวาดเองนะครับถ้าสมมุติว่าเส้นนี้ระนาบนี้ขนานกันนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าเวกเตอร์เนี่ยนะเวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์ v เนี่ยกับเวกเตอร์ n เนี่ยจะตั้งฉากกัน งงไหมคือเวกเตอร์ v เนี่ยมันมันมันขนานกับ L อยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเวกเตอร์ v ก็ขนานกับระนาบข้างล่างด้วยนะครับ แต่ว่าสมการของระนาบเนี่ยมันจะมีเวกเตอร์ n ซึ่งตั้งฉากอยู่ ดังนั้นเวกเตอร์ n เนี่ยก็จะตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ด้วย งงไหมนะถ้าสองอันนี้ขนานกันจริงๆนะเวกเตอร์ n เนี่ยก็จะตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ด้วย คราวนี้การเช็คว่ามันตั้งฉากกันจริงไหมก็วิธีง่ายสุดก็คือการ dot กันนะครับ ถ้า dot กันเมื่อไหร่ ถ้าตั้งฉากกันนะครับ ถ้าเวกเตอร์ตั้งฉากกัน dot กันเมื่อไหร่ ค่าจะเป็นศูนย์นะครับ ก็เราได้เวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ n มาแล้วนะครับ เราก็ง่ายๆครับ แล้วก็ dot กันเลยนะ dot กัน dot กันก็นี่ครับ dot กัน แล้วปรากฏว่า dot กันแล้ว ได้ลบสิบสองตั้งฉากไหม มันไม่เท่ากับศูนย์มันก็ไม่ตั้งฉากครับ เราก็ตอบว่ามันไม่ตั้งฉากกัน เอ้ยอ่าเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ n เนี่ยไม่ตั้งฉากกัน ส่งผลให้อะไรนะ เส้นตรง L กับระนาบ พี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ไม่ขนานกันนะครับ สงสัยอะไรก็ลองไปอ่านดูอีกทีนะ คราวนี้ตัวอย่างหนึ่งที่เราข้ามมานะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่เราข้ามมา ก็ หน้ายี่สิบเก้านะครับ เอามาดูครับ เขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงซึ่งเกิดจากการตัดกันของระนาบ x บวก y ลบ สอง z เท่ากับ หก และระนาบ สอง x ลบ สาม y บวก สี่ z เท่ากับ สิบ นะครับ คราวนี้เขามาให้สมการ ระนาบมา สองอันนะ ถ้าระนาบมันตัดกันจริงๆถ้าระนาบมันตัดกันจริงๆนะครับ เราก็ เราก็จะ เริ่มต้นยังไงดี คือถ้า ถ้ามันตัดกันจริงๆนะถ้ามันตัดกันจริงๆเนี่ย <coughs> รอยตัดกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นเส้นตรงใช่ไหม ซึ่งเส้นตรงนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าเส้นตรงเนี้ยสมการเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เราพอจะหาได้จากการตัดกันนะครับของระนาบเนี่ยก็คือจุดที่มันตัดกันครับ นะวิธีการ คิดจุดที่มันตัดกันก็ไม่ได้ยากเลย ก็นี่ครับผมกำหนดให้ x เนี่ยเป็นศูนย์ <coughs> คือลองลองกำหนด ค่าอะไรง่ายๆขึ้นมาสักค่าเลย คือ ตอนนี้ผมกำหนดให้ x เป็นศูนย์คืออยากจะรู้ว่าที่ที่ x เป็นศูนย์เนี่ยถ้าผมแทนค่าในนี้เป็น x เป็นศูนย์เนี่ยแล้วแทนค่าลงไปในนี้ x เป็นศูนย์เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าค่า y กับค่า z เนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวดูว่ามัน ค่าที่มันเหมาะสม คืออยากจะได้มาสักจุดนะเพื่อที่จะ อ้างอิง ก็ผมให้ x เป็นศูนย์นะครับ <coughs> พอ x เป็นศูนย์ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมสมการก็เหลือข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ สมการจะเหลือข้างหลัง ก็จะได้สมการมาสองอันนะครับ จากสมการที่หนึ่งกับที่สองเนี่ย ดูจากตัวแปรแล้วเนี่ยมันยังไม่ มันยังไม่ สามารถบวกลบคูณหารกันได้ผมก็เลยจับสมการที่หนึ่งเนี่ย นะครับ คูณด้วยสองนี่ผมเขียนเอาไว้นะ จับสมการที่หนึ่ง นะครับคูณด้วยสอง ก็จะได้เนี่ย สอง วาย ลบ สี่ แซด เท่ากับสิบหกนะครับ พอ พอคูณด้วยสองแล้วผมตั้งเป็นสมการที่สามนะครับซึ่งซึ่งจะเห็นเนี่ยว่าเอ่อค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันจะเป็นสี่กับเป็นสี่ นะเป็นสี่กับลบสี่ดังนั้นเราสามารถกำจัดตัว z ได้นะผมก็จับมันบวกกัน นะ สี่ แซด บวก ด้วยลบ สี่ แซด มันก็จะ ค่า z มันจะเป็นศูนย์ ดังนั้นก็จะเหลือเฉพาะค่า y นะ ค่า y ก็ลบสามบวกด้วย สอง วาย ก็จะเหลือลบ y นะครับก็จะ ได้เท่ากับยี่สิบสองจะถามว่ายี่สิบสองมาจากไหนเนี่ยอันนี้สองอันนี้บวกกัน ครับได้ยี่สิบสอง นะครับก็ ย้ายลบไปอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็ได้ y เท่ากับลบยี่สิบสอง นะครับ เราก็แทนค่า นะเราก็แทนค่า y นะครับ เท่ากับลบยี่สิบสอง ใน ในสมการที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ z เท่ากับสิบสี่ ถ้าถามผมว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมต้องแทนในสมการที่หนึ่งแทนในสองได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับได้ก็ได้ค่าเดียวกันนี่แหละ นะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะได้จุดมาจุดหนึ่งนะคือจุดศูนย์ลบยี่สิบสองลบสิบสี่เนี่ย อันนี้เป็นจุดที่อะไรนะครับ เป็น เป็นจุดที่ อ่า ระนาบนั้นตัดกัน ใช่ไหมเป็นจุดที่ระนาบนั้นตัดกัน ซึ่งแน่นอน จุดนี้ก็ต้องอยู่บน เส้นตรง L ด้วย นะ ก็อยู่บนเส้นตรง L ด้วยนะครับ ก็ ทำไงต่อ หลังจากนั้น จากระนาบทั้งสอง สมการเนี่ยนะเราได้เวกเตอร์ n นะครับเดี๋ยวให้มาดูรูปนะครับ ระนาบเนี่ยเขาตัดกันนะครับแต่ระนาบหนึ่งหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีเวกเตอร์ n อยู่อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมครับ เวกเตอร์ n เนี่ยจะตั้งฉากใช่ไหมครับ กับพื้นผิว ดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมวาดมั่วๆนะคือยังไม่รู้ว่ามันเอียงข้างไหนหรอกแต่ว่าอันนี้คือจำลอง ก็จะเห็นว่าอ่ามันมี เอ็น หนึ่งเนี่ย กับ เอ็น สอง แน่นอน เอ็น หนึ่ง ก็ตั้งฉากกับระนาบตัวที่หนึ่ง เอ็น สอง ก็ตั้งฉากกับระนาบตัวที่สองนะครับ คราวนี้ไอจุดที่มันตัดกันก็เกิดเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ คราวนี้วิธีการหาเวกเตอร์ v ครับ จะทำไงครับอันนี้ง่ายมากเลยนะ ถ้าเรามีเวกเตอร์ n กับเวกเตอร์ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วเนี่ยหาเวกเตอร์ v ก็ง่ายมากครับจับเวกเตอร์ n เนี่ย เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง นี่ cross กัน cross กันปุ๊บจะได้ เวกเตอร์ซึ่งตั้งฉากกับเวกเตอร์ n กับเวกเตอร์ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง ใช่ไหมซึ่งมันก็จะได้เวกเตอร์ v ซึ่งเวกเตอร์ v ที่ได้เนี่ยอาจจะพุ่งไปด้านนู้นก็ได้พุ่งไปด้านนี้ก็ได้มันไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม เพราะว่ามันก็คือเวกเตอร์ที่ อยู่ใน เส้นตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จับ cross กันนะครับ จับ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง cross กัน cross กันก็นี่ครับ คำนวณแล้วได้ตามนี้ นะครับไปคิดเองนะ ไม่บอกแล้ว พอได้เวกเตอร์ v คราวนี้ง่ายเลย การเขียนสมการเส้นตรงเราต้องรู้เวกเตอร์ v แล้วก็รู้จุดหนึ่งจุดครับ รู้จุดหนึ่งจุดจุดนี้เรามีไหม จุดเรามีไงเมื่อกี้เราหาจุดมาแล้วนี่ไง เราหาจุด เราได้จุดบนเส้นตรง L นะครับจากการ ตัดกันใช่ไหม ของ ระนาบนะครับ ก็ ดังนั้น สมการเส้นตรงครับที่ผ่านจุด นี้แล้วก็มีเวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับเท่านี้ ก็เอามาเขียนเนาะเขียนตามสูตรเลยนะครับ ค่านี้เอาไปเขียนตรงไหน อันนี้คือค่า a ไง a ก็คือเขียนตรงนี้ใช่ไหมค่านี้เขียนตรงนี้ ค่านี้เขียนตรงนี้ ส่วนข้างหน้านี่เป็น เป็นจุดไง จุดก็นี่ครับศูนย์ก็มาเขียนนี่ยี่สิบสองก็เขียนนี่ สี่ก็มาเขียนนี่ ก็ ตอบแบบนี้จะได้ไหม ตอบแบบนี้ ก็ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นสมการตรงนี้เป็นสมการอิงตัวแปรเสริม แต่ว่าถ้าเขียนเป็นสมการสมมาตรก็ ก็เขียนอย่างนี้ครับ แต่ว่าปกติเขาก็ อันนี้เราพย้ายข้างแล้วข้างล่างมันติดลบนะ เขาก็ปกติเขาก็ไม่ นิยมให้ ค่าข้างล่างติดลบนะเขาก็เอาลบหนึ่งคูณตลอดนะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะได้ค่านี้ นะอันนี้ก็ถือว่าจบนะครับเรื่อง เวกเตอร์แบบพื้นฐานเนาะ ตั้งแต่เรื่อง พีชคณิตนะครับบวกลบ คูณนะ คูณก็มีอะไรนะ dot กับ cross นะครับ แล้วก็ ประยุกต์นิดหน่อยนะเรื่องอ การหาสมการระนาบแล้วก็การหาสมการเส้นตรงนะครับ เรื่องถัดไปนี้ยากแล้วนะครับก็ ช่วงแรกเนี่ยผมมีตอนนี้ผมมีคลิปอยู่เท่าไหร่นะครับเจ็ดคลิปเนาะ ก็พยายามดูนะครับอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเลยก็พยายามเลย นะ โอเคนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ